ขอเชิญทาสแมวทุกท่านเข้าร่วมงานเปิดคลินิกที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาพระรามเก้าในวันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายน เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกามาเจอกับพี่เส้าและเหล่าเพื่อนแมวเหมียวกันเยอะๆนะครับ ช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกพี่เส้าคะแมวมันข่วนหัวหนูจนเลือดไหลเยอะมากเลยค่ะแต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูเลยเอาทิชชู่ซับซับเลือดออกวันต่อมาหนูเป็นไข้เลยค่ะตอนนั้นเด็กมากเลยไม่คิดอะไรแต่พอกลับมาคิดอีกทีมันก็น่ากลัวอะค่ะแล้วหนูจะเป็นไรไหมคะแมวหนูเลี้ยงระบบปิดค่ะโอ้โหถ้าแมวตัวนั้นไม่ได้ฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าแล้วล่ะก็อันตรายมากๆเลยนะครับควรไปหาหมอนะครับแต่ถ้าเกิดแมวตัวนั้นน่ะฉีดแล้วพี่ก็ว่าน้องก็ควรไปนะครับเพื่อไปทำแผลอยากเลี้ยงแมวแต่แมวจรแถวบ้านไม่มีให้เอามาเลี้ยงทำไงดีครับมีเพจที่เขาแจกแมวฟรีเยอะเลยครับเช่นเพจโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรหรือเพจแคสเตอร์บายทุนหัวของบ่าวนะครับโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อจากน้ำลายได้ไหมครับโรคพิษสุนัขบ้าสามารถแพร่เชื้อได้ทางน้ำลายนะครับเพราะเชื้อจะออกมาในน้ำลายครับถ้าแมวตัดเล็บเล็บแมวจะงอกใหม่จริงไหมคะจริงสิครับเล็บแมวก็จะงอกออกมาเป็นปกติเหมือนของเล็บคนนั่นแหละครับพี่เส้าคะถ้าแมวกัดเราเราสามารถเป็นพิษสุนัขบ้าได้ไหมคะหนูไม่ได้เลี้ยงแมวนะคะแค่อยากรู้ได้ครับแมวหนูกระรอกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับสามารถติดโรคพิษสุนัขบ้าได้ทั้งหมดเลยครับพี่เส้ารู้จัก bnk48 ไหมคะแล้วเป็นโยชิใครคะตอบด้วยนะ หมายถึงโอชิใครในวงใช่ไหมครับแน่นอนครับก็ต้องเป็นแคปเชอร์อยู่แล้วสิครับหมัดเกิดจากอะไรคะแมวหนูมันมีหมัดคล้ายๆเห็บเล็กๆอยู่กองตรงหูอะคะทำไงดีเห็บหมัดนั้นมีอยู่แล้วตามธรรมชาติครับสำหรับแมวที่เลี้ยงไว้ข้างนอกบ้านก็จะเสี่ยงต่อการมีเห็บหมัดเกาะตามตัวถ้ามีก็ควรพาไปหาหมอเพื่อหยดยารักษาเห็บหมัดนะครับพี่เป่าเป้ยทำโฆษณาเน็ตเหลือทบได้เหรอคะเห็นก่อนดูคลิปนี่แหละค่ะใช่แล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับการ์ตูนพี่เป่าเป้ยวาดเองสวยไหมล่ะพี่เส้าคะแมวฟันผุได้ไหมคะได้ครับมันเริ่มจากคราบหินปูนก่อนนะครับบางคลินิกก็มีบริการขูดหินปูนให้น้องหมาน้องแมวเหมือนกันด้วยนะเนี่ยพี่ก็เพิ่งไปขูดมาเมื่อปีที่แล้วพี่เส้าคะแมวหนูมันชอบกินใบไม้คะเป็นอาการปกติไหมคะเป็นปกติครับแมวเนี่ยจะชอบกินใบหญ้าใบไผ่พี่ก็ยังชอบกินใบตะไคร้มากๆเลยพี่เส้าค่ะทำยังไงถึงสุนัขของหนูจะไม่เป็นพิษสุนัขบ้าตอบด้วยนะน้องก็ควรพาเขาไปฉีดวัคซีนและฉีดซ้ำประจำปีตามที่คุณหมอนัดนะครับพี่ครับผมอยากเลี้ยงแมวแต่แม่บอกว่าถ้าขนมันร่วงเข้าไปในจมูกจะเป็นโรคหอบหืดไม่จริงครับขนแมวเนี่ยไม่สามารถเข้าไปทางจมูกของคนได้นะครับยกเว้นคนที่แพ้น้ำลายแมวซึ่งจะมีมากในขนแมวเพราะแมวเนี่ยชอบเลียขนเป็นประจำก็จะมีอาการผิดปกตินั่นเองครับพี่จะลองสร้างรายการใหม่ได้ไหมคะ นั่นน่ะสิครับพี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำรายการอะไรดีใครมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับช่วยพี่คิดหน่อยนะพี่เส้าค่ะถ้าให้แมวกินทาโร่คู่กับอาหารของน้องจะเป็นอะไรไหมคะเพราะน้องไม่ค่อยกินอาหารยายหนูจึงเอาทาโร่มาใส่ให้น้องแมวเพื่อให้น้องกินอาหารจะเป็นอะไรไหมคะทำมาตั้งแต่น้องเด็กแล้วน้องติดทาโร่มากไม่ควรกินทาโร่นะครับเพราะอาจจะเป็นโรคไตได้ถ้าแมวไม่กินอาหารลองเปลี่ยนยี่ห้ออื่นดูไหมครับอาจจะเจอยี่ห้อที่ถูกปากน้องแมวก็ได้นะแมวกินอาหารปลาจะเป็นอะไรไหมคะหืมพี่ว่าไม่เหมาะมั้งครับแมวเนี่ยควรจะกินอาหารของแมวนะครับไม่งั้นเนี่ยจะขาดสารอาหารบางอย่างที่แมวต้องการก็ได้นะครับพ่อผมซื้อแมวเปอร์เซียผมดีใจมากแต่มันเลี้ยงยากโดยเฉพาะการอาบน้ำผมใช้เวลาอาบน้ำสามชั่วโมงกว่าๆอ่าใช่เลยครับเจ้าลิงกังเนี่ยก็อาบน้ำนานเหมือนกันเพราะขนยาวมากเห็นตากล้องกับพี่เป่าเป้ยเช็ดตัวเจ้ากังฟูกว่าจะเสร็จนะครับก็เล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนน้องนั่นแหละพี่เส้าจงตอบเม้นของข้าทำไมเวลาแมวมันตกมาจากที่สูงมันพลิกตัวกลับได้เลยอะครับแล้วถ้าตกจากที่สูงมากเท่าไหร่ถึงมันจะไม่สามารถพลิกตัวกลับได้อะครับขอความกรุณาอ่านด้วยนะครับผมพิมพ์เหนื่อยมากโอ้โหพี่ก็อ่านเม้นของน้องเหนื่อยมากเหมือนกันเลยครับเนี่ย แมวจะปลอดภัยและสามารถพลิกตัวจากการตกลงมาจากที่สูงไม่มากได้ครับประมาณเอวของคนน่ะแต่ถ้าเกิดสูงเกินกว่านั้นน่ะก็อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือถ้าตกสูงมากๆนะก็อาจจะตายได้เลยนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรที่โดดๆเด็ดๆนะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยครับที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมแฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยแหละแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ